ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus นะครับ และตอนนี้ทุกคนก็กำลังอยู่กับเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในกับหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการไต่โถงแห่งความทรงจำหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามไต่หอคอยอะไรประมาณนี้ครับที่เราจะเรียกกันว่าไต่หอหอ 80 หอ 100 หอ 85 หอ 95 ชั้นเจ้าปัญหาต่างๆ ที่เป็นปัญหาสำหรับคนที่กำลังเล่น Black Clover อยู่นะตอนนี้เนาะก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เทรนหรืออะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าคนที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่มีคอนเทนต์อะไรเล่นมันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการรอตู้ใหม่รอกิจกรรมใหม่รออีเวนต์ใหม่ตอนนี้ก็มีแค่บอสงูซึ่งก็น่าจะง่ายสำหรับใครหลายๆคนแล้วนะเพราะว่าของก็แน่นแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วครับเคลียร์ stamina ฟาร์มออกเกมไปหาอะไรทำซึ่ง โถงแห่งความทรงจำเนี่ยถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ยอดฮิตนะตอนนี้และทุกคนก็พยายามที่จะไต่มันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือใหม่มือเก่านะครับผมบางคนจบแล้วก็สบายใจหน่อยอย่างผมเองก็เพิ่งจะจบได้ไม่กี่วันก็ไม่มีอะไรทำก็ได้นั่งไต่ให้คนดูบ้างอะไรเงี้ย รับ ID จากคนดูว่างๆมานั่งไต่แล้วก็เอาหัวร้อนกันไปครับสนุกสนานกันไปเนาะแต่ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าใครหลายคนเนี่ยกำลังรู้สึกท้อแท้กับการเล่นคอนเทนต์หอคอยเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นการท้อแท้จากเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผ่านมาเจอคลิปผมคลิปนี้นะครับก็ผมอยากจะให้หยุดฟังกันสักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกเองว่าไม่ว่าคุณจะท้อแท้หรือว่าอยากเลิกเล่นเกมนี้แค่ไหนเนี่ย ทำไมคุณถึงยังต้องเล่นเกมนี้ต่อไปนะฮะ ผมไม่อยากจะบอกว่าการเคลียร์โถงแห่งความทรงจำถึงชั้นที่100เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคนที่ไม่รู้จะทำอะไรในเกมแล้วนะครับผมก็คือพอมันหมดคอนเทนต์ต่างๆนานารออีเวนต์ใหม่มันไม่มีอะไรทำทุกคนก็มาเริ่มไต่กันอย่างที่ผมได้กล่าวไปในช่วงแรกนะครับผมไต่กันอย่างจริงจังด้วยนะแบบเครียดเลยหัวร้อนเลยเท่าที่ดูจากในกลุ่มหรือใน commu ต่างๆหรือแม้กระทั่งใน commu ของผมเองเนี่ยใน Discord เนี่ยก็มีการแนะนำทีมแล้วก็ผมเองก็พยายามที่จะแนะนำเพื่อนๆให้ไต่กันนะเนาะแต่ว่าอย่างที่รู้กันครับคือบางคนเขาก็แค่อยากจะหาเป้าหมายในการเล่นเกมก็คืออ่ะมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเราก็ไต่ให้จบไปเลยแล้วกันเพื่อที่จะได้เพชรได้กล่องเลือกประดับ LR ต่างๆครับผมซึ่งของมันก็คุ้มมากๆถ้าเกิดว่าเราไต่จนถึงชั้นที่100เนาะหรือว่าบางคนก็อาจจะอยากไต่เพราะเพียงแค่อยากได้เพชร 1,200 เนี่ยมาต่อยอดในการเปิดกาชาของตัวเองหรือสะสมในการเปิดตู้ตัวอวยของตัวเองในอนาคตนะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะให้รู้นะครับว่ามันคือคอนเทนต์ End Game จริงๆนะครับผมซึ่งการที่ทุกคนไม่สามารถผ่านโถงแห่งความทรงจำได้อย่างง่ายเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลเวลของตัวละครของตัวบอทที่มันเยอะเวอร์มากๆนะครับผม200 300 เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น debuff ตามชั้นต่างๆที่ทำให้เราเล่นยากขึ้นมากๆการติดสถานะผิดปกติต่างๆซึ่งโอเคบางด่านมันต้องใช้ดวงมากจริงๆด้วยนะครับอย่างเช่นด่าน80ที่หลายคนติดกันเนี่ยนอกจากของที่จะต้องพึ่งตัวละครพึ่งอุปกรณ์สวมใส่ ดวงเนี่ยสำคัญมากจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพลาดแม้แต่นิดเดียว หรือว่าเอาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่พลาดเลยก็ได้นะ แบบการกด skill เนี่ยคุณอาจจะไม่พลาดเลย เรียงมาตลอดเลยเนี่ย แต่คุณอาจจะถูกบอส stun หรือว่าฆ่าตัวที่สำคัญไปในบาง turn อยู่ๆมาลัด turn มาตี stun ทั้งทีม จบเลยนะครับ หรือว่าลัด turn มาตีสวนแบบเปี้ยงเดียวตัวสำคัญสำคัญเนี่ยอาจจะหายไปเลยนะครับ ส่งผลทำให้เด็กๆในทีมเราเนี่ยต้องกลับไปเล่นใหม่รัวๆนะครับผมก็มีให้เห็นเป็นประจำใน stream ผมหรือว่าในคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ที่มีให้เห็นในกลุ่มชุมชนจอมเวทอะเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ รอนะครับผมรอฟาร์มรอ patch อัปเดตฟาร์มของเพิ่มเติมจนกว่าเราจะมีของที่แน่นมากกว่านี้จริงๆ หรือไม่ก็สามารถรอตัวละครใหม่ที่เก่งขึ้นในอนาคตได้ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านโถงต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงอยู่ที่ปัจจุบันรวมถึงตัวผมเองก็ดันด้นปั่นหอจนจบชั้นที่100มาแล้วเนี่ยก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณคนดูนะผมที่มาช่วยแนะนำผมจนจบชั้นที่100เลย ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้อะไรมากพอ แต่ก็พยายามจบให้ได้เพราะว่าใน stream เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะอย่างที่บอกขนาดทุกวันนี้เนี่ยผมเองยังต้องมานั่งไต่หอให้คนดูอยู่เลยนะฮะก็ขำๆไปครับผมก็ดูไว้เป็นความบันเทิงพยายามที่จะหาอะไรทำใน stream คุยกับคนดูไปเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีของประมาณนึง มีตัวละคร มีการ์ดที่จำเป็นในการลงด่านต่างๆ บางด่านเนี่ยมันอาจจะ fix เลยว่าถ้ามีตัวเนี้ยกับการ์ดตัวเนี้ยมันจะผ่านง่ายมากๆ แต่ถ้าไม่มีอาจจะไม่มีโอกาสผ่านเลยนะครับผม ซึ่งพอผมมีครบทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างโอกาสให้เราผ่านชั้นต่างๆ ไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจัยเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญมาก มันจะเพิ่มโอกาสของเราได้มากขึ้นไปอีก และในช่องแชทของผมนะครับผมหนึ่งในตัวอย่างที่ผมอยากจะยกตัวอย่างเลยเนี่ยเขาชื่อคุณจรนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่ไม่เปิดจูเลียสไม่เอาการ์ดไม่สนอะไรนอกจากตัวอวย เขาอวยยามีฟ้ามากๆนะครับ และล่าสุดเขาก็สามารถจบหอ 100 โดยไม่มีจูเลียสกับการ์ดได้เหมือนกัน แต่นั่นก็เพราะว่าของเขาถึงมากครับ พูดตรงๆก็คือเขาเติมประมาณหนึ่งเติมเยอะเลยแหละ แล้วก็ทำของให้กับตัวที่เขาอวยอย่างเดียวก็คือยามีฟ้านะครับ ซึ่งยามีฟ้าเนี่ยเอาจริงทุกวันนี้มันตก meta ไปสำหรับคนแต่เขาชอบยามิมากๆนะครับผมเขาเลยเลือกที่จะปั้นยามิฟ้าให้ไปสุดทาง เพื่อที่จะไปลงคอนเทนต์หรือไป PVP ต่างๆนะครับผมและสุดท้ายเขาก็สามารถซัดหอทุกด่านจนผ่านมาได้ แต่ผมปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบางตัวเขาก็มี ตัวสำคัญสำคัญอย่างไรอาราเดสเขาก็มีนะครับผมหรือผมไม่แน่ใจว่าเขามีแซลลี่หรือโกดไหมแต่คิดว่าก็คงมีเหมือนกันในเมื่อเขาก็เติมมาประมาณหนึ่งแต่ว่าแบบอย่างจูเลียสอย่างเงี้ยหลายคนไม่มีมันจบยากมากๆ หรือจบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับประมาณนี้คือเขาก็สามารถจบหอ 100 โดยที่ไม่มีจูเลียสกับการ์ดซึ่งเป็น key สำคัญในการจบมากๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเขาก็ ถือว่าเป็นคนที่เติมประมาณหนึ่ง อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับผมที่พูดมามากขนาดนี้ผมแค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถรอก่อนได้นะผมหอเนี้ยมันมีรีนะครับ เท่าที่ผมฟังมาคือมันมีรี แต่มันอาจจะไม่ได้รีเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะปั้นของตั้งใจฟาร์มทำอุปกรณ์แล้วค่อยมาลองใหม่อย่างเงี้ยได้ครับผม คือผมอยากจะให้คิดว่าที่เรามาเล่นเกมเนี้ย ทุกวันทุกวันอ่ะบางคนอ่ะเล่นแล้วเครียดไปแล้วนะครับผมอยากจะให้ลองทบทวนดูใหม่นะครับผมว่าเรามาเล่นเกมเนี้ยเพราะอะไรนะฮะหลายคนเนี่ยมาเล่นเกมเนี้ยเพราะรักในการ์ตูนเรื่องนี้รักในเกมนี้นะครับผมหรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนคิดถึงช่วงแรกที่เราเริ่มเล่น Black Clover แล้วมีความสุขกับมันเข้าไว้นะผม การวางแผนที่เราจะปั้นตัวอวยแบบเราเริ่มมาเฮ้ยเดี๋ยวเราจะปั้นตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะวางแผนเปิดกาชาเอาตัวนี้ในอนาคตนะเรารอเลยอย่างผมรอแอสตาร่างปีศาจอะไรเงี้ยผมก็มีเป้าหมายในการดองเพชร อาจจะมีการบิวอุปกรณ์เลือกเครื่องประดับมารอนะผมอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ เพื่อต้อนรับตัวที่เราอวย หาแรง passion ให้ตัวเองเยอะๆครับในการเล่นเกมนี้แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราอยู่กับเกมนี้ได้นานนะครับผมแล้วก็ ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย เราก็ปล่อยให้โถงแห่งความทรงจำมันเป็นคอนเทนต์ end game ต่อไป วันนี้ของเราอาจจะไม่พร้อม ตัวละครเราอาจจะไม่มีลงไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับผมไม่ต้องฝืนมากมายอะไรขนาดนั้น นานๆวนมาลงใหม่บ้าง หัวร้อนก็พักสักนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ไหวแล้วค่อยมาลุยต่อค่อยๆแกะค่อยๆแงะไปทีละนิดทีละหน่อยวันหนึ่งอนาคต ทุกคนก็จะสามารถจบโถงชั้นที่100ได้เหมือนกัน แล้วก็พร้อมกับของเลือกเครื่องประดับต่างๆ มากมายที่ทุกคนรอคอยนะครับผมแต่ผมก็เข้าใจว่าแบบ mindset ในการเล่นเกมของคนเรามันบังคับกันไม่ได้และไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณไม่ happy แล้วที่จะไปต่อเกมนี้ การเลือกที่จะเดินออกมาเนี่ยหรือเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณ happy หรือมีความสุขมากกว่าการที่คุณยังเล่นอยู่ก็เป็นได้นะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมแค่อยากจะมาแชร์ mindset หรือว่าให้กำลังใจคนที่ยังเล่นอยู่แล้วมีความคิดที่อยากจะเลิกเล่นเพราะทนไม่ไหวกับไอคอนเทนต์โถงนรกเปรตอะไรในที่เราก็รู้กันดี คืออยากให้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับผมเชื่อผมเถอะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันหาเกม Turn Based ดีๆ เล่นยากมากๆแล้วนะครับผมหลายๆเกมเนี่ยต้อง fix ตัวละครเลยนะว่า ต้องเล่นตัวนี้เท่านั้นถึงจะผ่านต้องเปิดให้ได้ SSR ตัวนี้เท่านั้นถึงจะผ่านหรือตัวนี้ถ้าไม่มีแม้กระทั่งเนื้อเรื่องหลักอะครับถ้าไม่มีอ่ะมันยังผ่านไม่ได้เลยนะครับคุณอาจจะต้องรี ID หลายๆรอบเพื่อที่จะผ่านในเรื่องหลักเอาตัวนี้มา หรือว่าคุณอาจจะต้องลงไป grinding ฟาร์มดันกระจอกกระจอกเพื่อที่จะผ่านคอนเทนต์ซึ่งมันควรจะผ่านแบบง่ายๆด้วยซ้ำมันคือเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยบางเกมมันไม่ให้ผ่านง่ายด้วยซ้ำครับ แต่ว่าเกมเนี้ยคือมันไม่มีกิกกี้ผมจะพูดใน stream เสมอว่ามันไม่มีกิกกี้ทุกตัวปั้นแทนได้มาใช้งานได้หมดขอแค่คุณศึกษา skill ของตัวละครนั้นๆ คุณก็สามารถจบคอนเทนต์หลักๆ ในเกมได้หมดแล้วนะครับผมในอนาคตคุณก็จะได้ตัวที่ดีกว่านี้ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เลิกเล่นเนี่ยค่อยกลับมาปั้น แล้วไปลุยคอนเทนต์ end game ต่างๆ ต่อไปก็ยังไม่สายนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมคนที่กำลังท้อผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเล่นเกม Black Clover นะครับผมเรารักในการ์ตูนเรื่องเดียวกันอยากจะให้เล่นเกมการ์ตูนที่เรารักกันต่อไปและผมก็เชื่อว่าจะต้องมีสักวันที่เป็นของทุกคนนะครับผมถ้าเรายังไม่เลิกเล่นวันหนึ่งคุณจะได้ตัว meta นะครับผมวันหนึ่งคุณก็อาจจะได้ตัวที่ เป็น key ในการผ่านชั้นนู้นชั้นนี้หรือว่าคอนเทนต์ในอนาคตต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีอีกมากมายที่จะเข้ามาซึ่งหลังจากนี้มันจะเป็นคอนเทนต์ในเกมทั้งหมดนะครับถ้าไม่ได้นับในส่วนของเรื่อง PVP เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับที่กำลังท้อนะครับผมไม่เป็นไรสู้ๆนะครับผมยังมีผมอยู่ที่จะทำคอนเทนต์เกมนี้ไป stream ทุกวันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้จริงๆสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Like กด Subscribe ผมฝากกดคนละ1คลิกเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนจำไว้เสมอนะครับว่า เล่นเกมให้สนุกนะครับผมสวัสดีครับ
いやー、怖い怖い。